สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการสอนการยิงโฆษณานะครับใน Facebook นะครับ เนื่องจากเป็นหน้าต่างใหม่ฟีเจอร์ใหม่นะครับ มันจะเข้ามาหน้า นี้โดยการ คลิกที่ ตัวจัดการโฆษณานะครับ แล้วเราก็มาที่หน้าแคมเปญนะครับ กดที่สร้างเลยนะครับ ที่เราจะยิง โฆษณานะครับ ก็จะเป็นการข้อความและการมีส่วนร่วมนะครับ เพราะว่าเราจะยิงขายเลยนะครับ เราก็คลิกด้านล่างลงนะครับ ใส่ชื่อแคมเปญชื่อชุดโฆษณา แล้วก็ตัวโฆษณานะครับสมมติว่าผมจะ ทดสอบนะครับ ตัวนี้เทสสามสิบหกบาทต่อวันนะครับ เป็นขั้นต่ำอันนี้ลองทำดู ถ้าใครจะยิงเป็นแคมเปญวัตถุประสงค์อื่นๆก็เลือกได้ตามสบายนะครับ แต่เบื้องต้น ถ้ายิงขายก็คือแนะนำให้เป็นข้อความแล้วก็การมีส่วนร่วมนะครับ เพราะว่าลูกค้าจะคลิกที่ข้อความแล้วก็มันจะเด้งมาหาเราทันทีนะครับ และกดดำเนินการต่อนะครับ หน้านี้ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ หน้าแคมเปญหน้าชื่อแคมเปญนะครับ ส่วนนี้นะครับ และกดถัดไปนะครับ ตรงนี้เป็นชุดโฆษณานะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Ad Set นะครับ แล้วเราก็มาเลือกงบประมาณนะครับ ต่อวัน อันนี้แล้วแต่เรานะครับ แล้วก็ระบุ ตำแหน่งนะครับ ที่เราจะยิง ตรงนี้ผมยิงในประเทศไทยนะครับ อายุนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่กลุ่มลูกค้าของใครของมันนะครับ แล้วก็เพศนะครับ ก็จะมีชายกับหญิงหรือว่ายิงไปทั้งหมดก็ได้นะครับ หรือภาษานะครับ ภาษานี้คือ อ่า จะเป็นภาษาไทยนะครับ เนื่องจากระบบปฏิบัติการของ มือถือจะเป็นภาษาไทยนะครับ ลูกค้าส่วนมากนะครับ ก็ตำแหน่งการจัดวางนะครับ เราจะให้มันจัดวางอัตโนมัติก็ได้นะครับ หรือเราจะเลือกกำหนดเอานะครับ ว่าเราจะยิงไป Facebook Instagram หรือว่า เป็นส่วนต่างๆของ Facebook นะครับ อย่างเช่นพวก หน้า Facebook Marketplace นะครับ แล้วก็เป็นหน้าวิดีโอ หน้าเรียวนะครับ Story เบื้องต้นตัวนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็กดถัดไปครับ แล้วหน้าแอดโฆษณานะครับ ส่วนที่สามนะครับ ตัวนี้เป็นตัวโฆษณาเลยนะครับ เราก็จะเลือกเพจนะครับ เพจที่เราจะยิงนะครับ เดี๋ยวขอลองดูสักอันแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นเกมบอยเนาะ ทดสอบดูนะครับ เราจะสร้างโฆษณาใหม่หรือว่าใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วก็ได้นะครับ เบื้องต้นผมชอบยิงโพสต์ที่มีอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราจะโพสต์ ไว้หน้าเพจนะครับ เผื่อมีบางคนมาค้นหานะครับ จะได้ประโยชน์ทั้งสองทาง อ่าแล้วก็มาที่เลือกชิ้นงานที่เราโพสต์ไว้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เบื้องต้นตัวนี้เพจตัวนี้ไม่มีตัวที่โฆษณาเดี๋ยวเลือกขอเลือกเพจใหม่นะครับ ตัวนี้มันสร้างมายังไม่เคยยิงโฆษณานะครับ เดี๋ยวลองตัวนี้ดูนะครับ ก็ เลือกโฆษณานะครับ ครับ สาเหตุที่บางตัวยิงไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนโพสต์เราต้องปักข้อความไปด้วยนะครับ มันผิดวัตถุประสงค์ของการยิงโฆษณา ถ้าเราไม่ปักมันก็จะไม่สามารถที่ยิงโฆษณาได้นะครับ เบื้องต้นตัวนี้ได้นะครับ กดดำเนินการเลยครับ ครับมันก็จะแสดงนะครับในหน้าฟีดเราคลิกตัวอย่างได้นะครับ ใน ไอ จี ในฟีดวิดีโอ ใน Marketplace ใน Reel ใน Story นะครับ ได้หมดนะครับ แล้วเราก็มาเซตค่า ตรงนี้เราเพิ่มปุ่มได้นะครับ ว่าปุ่มของเราจะเลือกเป็นการโทร เบื้องต้นจะใช้เป็นส่งข้อความนะครับ แล้วก็อัปเดตโพสต์นะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้ครับ เรามาเปลี่ยนข้อความนะครับ ตรงนี้นะครับ เทมเพลตข้อความนะครับ กดแก้ไขนะครับ อันนี้คือข้อความต้อนรับนะครับ ที่เรา นะครับคือหน้าพรีวิวหน้าตัวอย่างนะครับ สมมติลูกค้าจะถามนะครับ ราคา ถ้าลูกค้าคลิกเราจะตั้งตอบอัตโนมัตินะครับ สามร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีปลายทางนะครับ ถ้าลูกค้าคลิกตัวนี้คือ อ่ามันจะตอบอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ ก็จะถามของแถม มีอะไรเราก็ระบุไปนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ ครับก็จะขึ้นนะครับเวลาเขาแชท แล้วก็กดบันทึกนะครับ ที่เหลือก็กดเผยแพร่ได้เลยนะครับเพราะว่า มันเสร็จสิ้นทุกขั้นตอนแล้วนะครับเหลือแค่การรอให้ ให้ทางแอดโฆษณานะครับมันอนุมัตินะครับ เบื้องต้นก็มีแค่นี้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ